ผมบอกแล้วผมเตรียม solution ไว้มากๆหนึ่งในนั้นผมมีนักร้องเสียงทองเป็นของตัวเองแล้วนะครับ
ครับ
นั่นคือพี่หวานเจี๊ยบนะครับ พี่หวานเจี๊ยบจริงดูแลแทบจะทุกอย่างใน part ของผมในด้านของโชว์ ตั้งแต่เรื่องในหูการได้ยินหรือว่าการร้องที่ทุกคนได้ยินนะครับ ถ้าไม่ได้ยินผมนั่นแปลว่าหวานเจี๊ยบนะครับ แล้วก็หวานเจี๊ยบร้องแทนได้ด้วย เก็บละเอียดมาก เขาเคยเป็นไวรัลอยู่ช่วงนึงนะ เหมือนน่าจะเป็นงานปีใหม่เขาดาวน์อะไรที่เขาไปยืน sound check อะ
อ๋อแล้วมีคนถ่ายลง
เป็นเล่นไป
คนดูเยอะนะ
คนดูเยอะนะ แต่คนชอบน้อยนะครับ
วิว
ฝากชอบเขาด้วยนะครับ หวานเจี๊ยบนะครับ ชื่อนี้ไม่มีพิษภัยนะครับ มีแต่มิจฉาชีพเท่านั้นนะครับ
ครับ
นี่เป็นยังไงกันบ้างทุกคน เมื่อกี้คุณจะได้เห็น VTR นะครับ จะบอกว่าเป็น VTR ที่ดูเฉยๆมาก ซึ่งผมเห็นด้วยมากๆครับ แต่ว่าปรึกษากับทีมงาน ทีมงานเขาบอกว่าเขาอยากให้ AI ได้ generate ในทุกช่วงเวลาที่ทุกคนได้มาเจอกัน เพราะมันเป็นวันเกิด แล้วถ้าไม่เปิดวันเกิดจะเปิดในคอนเสิร์ตเดี่ยวมันก็ดูงงนะครับ ว่าอ๋อเด็กคนนี้มาจากรายการอะไรเหรอคะอะไรเงี้ย ก็เลยมาเปิดในวันเกิดเพื่อที่จะได้ เหมือนกับได้โต ในทุกช่วงเวลาไปด้วยกันกับผมนะครับ อย่างเมื่อกี้ทุกคนก็จะเห็นตั้งแต่ในช่วงที่ ยังไม่ถึงอายุ 10 ขวบ ไปจนถึงช่วงที่อยู่ในระหว่าง 10 ขวบ ประมาณ 10 กว่านะครับ 10 กว่า หลายๆคนจะงงว่า เสียงผมตอนเด็กผมแหลมขนาดนั้นเลยเหรอ เมื่อวานมีคนถามว่านั่นคือเสียง AI generate คนอื่นมาหรือเปล่า ผมจะบอกว่าในตอนเด็กๆอะครับ เสียงผมแหลมแบบนี้นะครับ เลยนะครับ ผมร้องได้แต่เหมือนถ้าเพลงผู้หญิงผมร้องคีย์ผู้หญิงได้เลยอะ พอผมเสียงแหลมเบอร์นั้นเลยครับ ผมเสียงแหลมมานี่ครับ แล้ว จู่ๆมันก็เกิดการเปลี่ยนแปลงเนาะแล้วก็มาเป็นช่วงที่ตั้งวงกับเพื่อนๆ เล่นด้วยกัน แล้วก็มาถึงช่วงนี้ผมก็ยังตกใจเหมือนกันว่าทำไมเสียงผมน่ารำคาญขนาดนี้นะตอนเด็กๆอะไรเงี้ย แต่ก็ถือว่าได้เติบโตไปด้วยกันนะครับ เป็นไงบ้าง โอเคหรือเปล่า รอบเมื่อวานนี้เราแบ่งเป็น2ช่วงตรงนี้
ใช่
ทำให้เกิดการเดินลงไปเวทีแบบที่ไม่มีเหตุผลนะครับ เดินลงไปกลับขึ้นมาก็ชุดเดิมนะครับ ชุดก็ไม่ได้เปลี่ยนอะไร แค่เดินลงไปเพื่อให้ทุกคนได้ดู VTR เฉยๆนะครับ ก็ นั่นคือช่วงเวลาที่ได้เติบโตมา แล้วก็ต้องบอกว่าขอบคุณอีกทีหนึ่งที่ให้เด็กคนนี้ได้เติบโตนะครับ มาเป็นนักดนตรีตัวปลอมชั้นดีในวงการบันเทิงของดนตรีไทยนะครับ ขอบคุณทุกคนอีกทีหนึ่งนะครับ ใช้เวลาแป๊บเดียวเหมือนกันนะ เอาจริงๆ 10 ขวบมา 10 กว่า แล้วก็ 20 กว่าเราทำคอนเสิร์ตใหญ่กันแล้ว ทำคอนเสิร์ตใหญ่กันแล้วอะ เรามาพูดคุยกันหน่อยไหมไหนๆงานวันนี้เราสื่อสารกัน2ทางนะครับ